สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การสำรวจเนื้อหากันวันนี้นะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเนื้อหาที่น่าสนใจมากค่ะ เกี่ยวกับหนังสือ Good Vibe Good Life ของ VexKing
ครับผม
ค่ะ เป้าหมายเราก็คือจะมาลองสกัดแก่นสำคัญสำคัญดู ว่าด้วยเรื่องพลังคิดบวก การรักตัวเอง แล้วก็การสร้างความสุขในชีวิตตามที่เนื้อหาเขาว่าไว้อะค่ะ
ครับ น่าสนใจครับ
งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่าค่ะ จากเนื้อหาที่ได้มานะคะ จุดที่แบบโดดเด่นมาก ๆ เลยคือการเชื่อมโยงกันระหว่างความคิด ความรู้สึก แล้วก็ประสบการณ์ชีวิตของเราอะค่ะ
ครับ
เหมือนว่า vex king เนี่ยเขาจะเน้นมาก ๆ เลยเรื่องพลังของการปรับมุมมองให้เป็นบวก
อืม ครับ
การหันมารักตัวเองจริง ๆ นะคะ แล้วก็การเคลียร์ใจจากอดีตด้วย แล้วก็สร้างความเชื่อมั่น
ครับ เหมือนเป็นการดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตเราประมาณนั้นนะครับ
ใช่เลยค่ะ ใช่ใช่มันเหมือนแม่เหล็กเลย
คือที่น่าสนใจมากๆที่ผมเห็นในเนื้อหานี้นะครับ คือมันไม่ได้แค่บอกว่าแบบ เออ คิดบวกสิ จบ
ค่ะ
แต่มันพยายามจะอธิบายกลไกเบื้องหลังด้วย ว่าความคิดกับความรู้สึกเนี่ย มันทำงานยังไง
อ๋อ ค่ะค่ะ
แล้วก็มีข้อเสนอแนะที่แบบว่าค่อนข้างจับต้องได้ ว่าจะปรับทัศนคติเพื่อสร้าง good vibes ที่ว่าเนี่ยทำยังไงได้บ้าง
มีตัวอย่างด้วยใช่ไหมคะ อย่างเรื่องที่เนื้อหาเขาพูดถึงการรักตัวเองหรือ self love เนี่ย
ครับ อันนี้สำคัญมาก
ค่ะ คือมันไม่ใช่แค่ผิวเผินเนาะ แต่ลงลึกไปถึงการยอมรับตัวเองจริง ๆ ทั้งจุดดีจุดด้อยของเรา
อืม ครับ
แล้วก็การดูแลร่างกาย ดูแลจิตใจ การให้อภัยตัวเอง
ครับ การให้อภัยนี้ก็เป็นประเด็นย่อยที่น่าสนใจ
ใช่ค่ะ แล้วก็การเห็นคุณค่าในตัวเองเหมือนเป็นฐานรากสำคัญเลยนะคะ
ใช่เลยครับ แล้วพอฐานตรงนี้แน่น มันก็ไปเชื่อมโยงกับเรื่องการปล่อยวางอดีต หรือ letting go of the past ได้ดีเลย
อ่า ใช่ใช่ค่ะ
คือเนื้อหาเขาชี้ให้เห็นว่าการที่เราแบกความเจ็บปวดเก่าๆไว้อะครับ มันส่งผลเสียเรื้อรังยังไง
อืม จริงด้วยค่ะ
แล้วมุมมองเรื่องการให้อภัยในเนื้อหานี้ ก็ดูเหมือนจะเน้นว่ามันไม่ใช่การทำเพื่อใครนะ
อ๋อ
แต่คือทำเพื่อปลดปล่อยตัวเราเองเป็นหลักเลยครับ
โห อันนี้ดีจังเลยค่ะ คือทำเพื่อตัวเองให้เราเดินหน้าต่อได้จริง
ใช่ครับ เพื่อให้ก้าวต่อไปได้
ๆ ลึกซึ้งดีค่ะ แล้วเรื่องการสร้างความเชื่อมั่นล่ะคะ หรือ building self confidence เนื้อหามีมุมมองอะไรที่น่าสนใจบ้างคะ
มีครับ มีครับ เนื้อหานี้เขาสนับสนุนให้เราลองหันกลับมามองความสำเร็จเล็ก ๆ น้อย ๆ ในแต่ละวัน
ค่ะ ความสำเร็จเล็ก ๆ ที่เราอาจจะมองข้ามไป
ใช่เลยครับ บางทีเรามองข้ามไปจริง ๆ แล้วก็การชื่นชมตัวเองในเรื่องเล็ก ๆ พวกนี้แหละครับ
อืมอืม
และการตอกย้ำความเชื่อในศักยภาพของตัวเอง คือเหมือนกับว่าเป็นการสะสมพลังใจไปทีละน้อย ทีละน้อย
อ๋อ ค่อยๆ สร้าง ค่อยๆ เติม
ครับ จนมันกลายเป็นความมั่นใจที่แข็งแกร่งขึ้นมาได้
ฟังดูแล้วเหมือนกับว่าแนวคิดต่างๆ ที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี่ มันไม่ได้แยกส่วนกันเลยนะคะ
ถูกต้องครับ
แต่มันทำงานเสริมกันหมดเลยเพื่อสร้างกรอบความคิดเชิงบวกที่แบบมั่นคงขึ้น
ใช่เลยครับ ถ้ามองภาพรวมนะ จะเห็นว่ามันเป็นองค์ประกอบที่ส่งเสริมกันและกันเลย อย่างที่เนื้อหาเขานำเสนอไว้
ค่ะ
แล้วก็มีจุดเด่นอีกอย่างที่เนื้อหาระบุไว้นะครับ คือภาษาที่ใช้ในหนังสือเนี่ย ตามที่เนื้อหาอ้างอิงมา
ค่ะ
เขาบอกว่ามันค่อนข้างเข้าใจง่ายนะ
อ๋อ ดีเลยค่ะ
ทำให้คนอ่านรู้สึกว่ามันเอาไปปรับใช้ในชีวิตจริงได้ไม่ยาก
อืม จริงด้วยค่ะ อันนี้สำคัญเลย ทำให้เห็นว่าเนื้อหาต้นทางอันนี้น่าจะให้ประโยชน์กับใครก็ตามที่กำลังมองหาวิธีเติมพลังบวกให้ชีวิตตัวเองเนาะ
ครับ หรือคนที่อยากได้แรงบันดาลใจในการพัฒนาตัวเอง
ใช่ค่ะ ให้มีความสุขมากขึ้น
ครับ การที่เราได้มาพิจารณาแนวคิดเหล่านี้จากเนื้อหาที่ได้รับมาเนี่ย ก็ช่วยตอกย้ำนะครับว่า การที่เราเท่าทันแล้วก็จัดการความคิดความรู้สึกของตัวเองได้เนี่ย
ค่ะ
นี่แหละคือหัวใจสำคัญเลยของการสร้างชีวิตที่เราต้องการจริง
ทั้งหมดนี้ก็เป็นภาพรวมที่เราสกัดมาจากเนื้อหาที่ได้มานะคะ มีแง่มุมที่น่าสนใจเยอะเลย
ๆ ครับ
ก็อยากให้ลองเก็บไปคิดต่อยอดกันดูนะคะว่า แค่การปรับเปลี่ยนมุมมองเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวันเนี่ย
อืม ครับ
มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตเราได้เลยนะคะ
ใช่ครับ อาจจะเริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อน
ค่ะ ขอบคุณที่มาร่วมสำรวจเนื้อหานี้ไปด้วยกันนะคะ
ยินดีครับ
แล้วพบกันใหม่ในการเจาะลึกครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ